สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเข้ามาในส่วนของ True Money Wallet นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet โดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับเพียงแค่เรามีมือถือ Android หรือว่า iOS เนี่ยเราก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet แบบนี้นะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เปิดมาค่อนข้างนานนะครับผมแต่ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับสามารถไปดาวน์โหลดฟรีกันได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Cashzine นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีในส่วนของแอปนี้ก็สามารถกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับในส่วนของวิธีการสมัครหรือว่าวิธีการใช้งานนะครับต่างๆเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องสมัครอย่างไรใช้งานแบบไหนนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมในส่วนของการสมัครนะครับก็ให้เรากดคำว่าฉันนะครับจากนั้นก็เข้าสู่ระบบตรงหน้านี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปนะเมื่อเรากดเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดล็อกอินนะครับจะเป็น Facebook หรือว่า Google นะครับก็สามารถเลือกสมัครได้เลยนะครับเมื่อเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรามากดตรงหน้านี้นะครับผมนี่กดเข้าไปนะครับจะมีลูกศรเนาะกดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการเชื่อมต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็อีเมลนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าอ่ามันจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อนะครับเพราะว่าตอนที่เราถอนเงินเนี่ยมันจะให้เรายืนยันส่วนตัวตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ยืนยันนะครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงการถอนเงินนะครับสำหรับใครที่กรอกอีเมลแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้าไปในส่วนของอีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันในส่วนของอีเมลนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเข้ามาในส่วนของอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเข้ามาในแอปอีเมลของเรานะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเมนูหน้าหลักเนาะก็คืออันนี้นะครับถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เจออีเมลของแอป Cashzine นะครับก็ให้เรากดไปที่สามขีดด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีในส่วนของอ่าจดหมายขยะนะครับผมตรงนี้ให้เรากดเข้าไปนะครับมันจะมีในส่วนของอีเมลจากแอป Cashzine มาให้เราทำการยืนยันในส่วนของอีเมลเนาะก็ให้เราเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับไปยืนยันให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเมื่อเราทำการยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่หน้าเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับในส่วนของรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ครับสามารถไปใส่รหัสเชิญกันได้หรือว่าจะใส่รหัสของใครก็ได้เนาะเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนาะยังไงก็อย่าลืมไปใส่ รหัสโค้ดตรงนี้กันด้วยนะครับใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับใครจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับผมเมื่อเราใส่รหัสเชิญของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถทำเงินจากแอปนี้ได้อย่างไรนะครับก็ให้เราดูเมนูด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับจะมีหน้าหลักร้อนชวนเพื่อนแล้วก็ฉันนะครับให้เรากดไปที่หน้าหลักนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับเป็นส่วนของแอป Novella นะครับคลิกที่นี่เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมเนาะก็ให้เราเข้าไปร่วมก็ได้เนาะในส่วนของแอป Novella นะครับจะได้ลุ้นรับเงินนะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทเลยนะครับสามารถเข้าไปทำกิจกรรมในส่วนของอันดับรางวัลนะครับเป็นการครองอันดับเนาะในการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับลองเข้าไปทำดูได้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็เป็นการอ่านข่าวนะครับตอบแบบสอบถามดาวน์โหลดแอปดูวิดีโอและก็มีในส่วนของการแนะนำเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับถึงจะสามารถทำเงินได้เนาะเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนก็สามารถถอนเงินจากแอปนี้ได้เหมือนกันนะครับวิธีการหาคะแนนนะครับก็จะเป็นการอ่านข่าวนะครับเราก็สามารถเลือกข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้นะครับจะเป็นข่าวกีฬาข่าวทั่วไปได้หมดเลยนะครับซึ่งแอปนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเนาะเราก็กดเข้ามานะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของวงกลมเหรียญทองตรงนี้นะครับที่จะเป็นตัวคำนวณข่าวให้เราเนาะเมื่อขีดสีส้มเนี่ยมันเต็มหลอดแล้วเราถึงจะได้รับเป็นคะแนนมานะครับผมเขาบอกว่าให้เราเลื่อนลงไปรับเหรียญนะก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มหลอดนะครับเราก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตันถ้ามันตันแล้วเราก็เลื่อนขึ้นนะครับผมเลื่อนขึ้นแบบนี้เลยนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าขีดมันจะเต็มนะครับผมถ้ามันเต็มแล้วก็ให้เราทำการกดรับคะแนนตรงนี้มานะครับผมแค่นี้เองนะครับในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมขออนุญาตข้ามมาก่อนนะครับผมเรามาดูในส่วนของเมนูที่สองนะครับคำว่าร้อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข่าวที่มีคนเข้าไปดูมากที่สุดเนาะติดอันดับหนึ่ง สอง สามนะครับก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เป็นเมนูที่สามนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าการแนะนำเพื่อนนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมเห็นนะสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับก็เป็นการกดคลิกที่นี่นะครับกดเข้าไปนะเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับแอปนะครับแล้วก็จะมีรหัสโค้ดของเรานะครับมีลิงก์ของเรานะครับเราสามารถกดคัดลอกข้อความนี้นะครับเอาไปเชิญเพื่อนต่อได้ตามช่องทางต่างๆเลยนะครับจะเป็น Facebook ไลน์ Twitter Instagram หรือว่า YouTube TikTok นะครับสามารถไปทำการแนะนำเพื่อนได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำผ่านช่องทางไหนรูปแบบไหนนะครับลองไปแนะนำเพื่อนดูเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสที่เราจะได้รับคะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเมนูต่อไปนะครับด้านบนนะครับคำว่าเสนอนะครับในส่วนของเสนอตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็มีโบนัสประจำวันนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภารกิจนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นโบนัสประจำวันแบบจำกัดนะครับก็คือโพสต์คลิปวิดีโอนะครับ Cashzine นะครับในส่วนของ YouTube และรับรางวัลอยู่ที่ แปดแสน สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับก็ให้เรากดเข้าไปเนาะแล้วก็สามารถกดได้รับตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ทำ YouTube เนาะเราก็เอาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ต่อนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้เนาะก็ลองดูว่าทำอย่างไรนะครับตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณสิบแปดวันเนาะจะหมดเขตตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เป็นโบนัสพิเศษนะครับรับคะแนนอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนคะแนนนะครับผมก็สำหรับผู้สร้างวิดีโอนะครับก็เข้าไปทำได้เลยนะครับต่อไปเป็นโบนัสประจำวันนะครับอ่าโบนัสประจำวันตรงนี้โอเคนะครับในส่วนของโบนัสประจำวันนะครับในกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับผมสำหรับใครที่เข้าไปดาวน์โหลดเกมต่างๆเนี่ยควรที่จะทำภารกิจในส่วนของแอปนั้นด้วยเนาะเขาจะมีภารกิจเพิ่มเติมให้เราทำนะครับว่าต้องทำอะไรถึงเราจะได้รับคะแนนตรงที่เราดาวน์โหลดมานะครับสำหรับในกรอบสีแดงนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเชิญเพื่อนแล้วก็ตอบแบบสอบถามนะครับรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับผมต่อไปนะครับผมด้านล่างนะครับผมเป็นโบนัสพิเศษนะครับก็น่าจะเป็นการสร้างคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของการโปรโมทของแอปเนาะเพื่อที่จะลุ้นรับเงินรางวัลนะครับเราก็สามารถไปทำคลิปวิดีโอแนะนำได้นะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะลุ้นรับเงินฟรีนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับผมบวกหนึ่งร้อยนะครับบวกหนึ่งร้อยตรงนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับผมเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเนาะก็สามารถไปดูวิดีโอได้ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะทำการรับคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผมเมนูต่อมานะครับผมเป็นคำว่าฉันนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะแสดงในส่วนของคะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็การถอนเงินตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะสำหรับการถอนเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับ PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับผมในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยใครที่ยังไม่มีแอป True Money Wallet ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครของ True Money Wallet ใน YouTube มีสอนเนาะลองเข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับห้าร้อย บาทจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับถึงจะทำการแลกเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้ผมได้ทำการแลกเปลี่ยนไปครั้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกดที่ประวัติการแลกเงินตรงนี้ดูนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินล่าสุดนะครับที่ผมได้รับจากแอปนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับสองพันยี่สิบสอง ตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับก็เมื่อสามวันที่ผ่านมาตอนที่อัดคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมก็ยังจ่ายเงินอยู่นะครับในส่วนของแอปนี้เนาะสำหรับแอปนี้นะครับผมรับมานะครับประมาณเกือบจะ สองแสน บาทแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะก็ไม่ได้โม้นะทำฟรีจริงๆตั้งแต่แอปเปิดตัวแรกๆเลยนะครับทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมเนาะอันนี้เป็นประวัติการชำระเงินจากแอปนี้นะครับทำตั้งแต่การถอนเงินของธนาคาร PayPal ค่าโทรศัพท์นะครับจนมาถึง True Money Wallet นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมถอนวันละห้าร้อยเลยนะเห็นไหมวันละห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้ทำฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนเนาะอันนี้ก็เป็น PayPal แล้วนะครับในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยก็ถอนมา เยอะเหมือนกันนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปใช้งานดูได้ วิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่ผมได้สอนไปเนาะแล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับหรือว่าคริปโตธนาคารเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ